น้ำมันก็ไม่ลด นะครับที่เขาไปปราศัยก่อนหน้านั้นนะ วันนี้ก็ไม่ลดเหมือนเดิมนะก็เป็นการปราศัยของเขา และสุดท้ายไปไปมานะฮะปัญหาที่เกิดขึ้นก็ทำให้คนเห็นชัดว่าเรื่องของไฟฟ้าเรื่องของน้ำมัน เรื่องของน้ำประปา นะฮะสุดท้ายที่ราคาสูงปัจจุบัน ต้นเหตุ อาจจะเป็นทักษิณก็ได้ รอบนี้สิ่งที่เขาปราศัยนะครับก็ปราศัยตลอดแต่การปราศัยแต่ละครั้งเนี่ยก็สร้างเป็นประเด็นข่าวน่าดูรอบนี้บอกว่าเรื่องน้ำไฟแก๊สเนี่ยนะฮะ จะลดได้ต้องเพื่อไทยเท่านั้นพรรคของเขาเท่านั้นพรรคของลูกเขาเท่านั้น จะไม่มีพรรคไหนสามารถที่จะลด ค่าน้ำ ค่าไฟ และก็ค่าแก๊สได้เลย นะครับซึ่งโอ้โหหมอเป็นเว้ยดีอกดีใจว่าทักษิณสามารถที่จะทำเรื่องนี้ ได้
คุยกับไฟฟ้าคุยหลายฝ่ายว่าเอ๊ะเราหาทางช่วยกันไหม
เพราะก่อนหน้านี้มีกระแสว่าแหมคุณพีรพันธ์อาจจะถูกปรับออกจากครม.
อ๋อไม่มี ก็คุยกันรู้เรื่องไม่มีอะไรเลยคุณพีพันธ์ก็เป็นคนตั้งใจ เป็นรู้จักกันมานาน เคยมีความคุ้นเคยกันคุยกันรู้เรื่องทุกเรื่อง
นายกอิงยังไม่มีการเปรยว่าเอ๊ะอยากจะปรับครม.ช่วงนี้ใช่ไหมครับ
ไม่มีเลย เขายังบอกว่า วันนั้นก็คุยกันเขาพูดขึ้นมาเองว่าพ่อ อิงยังสบายนะทำงานกับครม.ชุดนี้ไม่มีปัญหาเลยนะยังไปกันได้ดี
ก็ยังอยู่ยาวได้อยู่
ยังไม่มี
ชาติจริงๆไม่ใช่รักประชาชนและรักชาติด้วยลมปากพูดคำหวานแล้วท่านบอกท่านทำงานหนักเพื่อประเทศชาติท่านครับมาลองดูเรื่องนี้สิว่าท่านได้ทำอะไรหรือเปล่าถ้าท่านไม่ได้ทำอะไรแสดงว่าท่านเนี่ยโกหกตอแหลประชาชนท่านผู้ชมครับปตท.ประกาศกำไร400,000 ล้านท่านนายกท่านต้องบอกรัฐมนตรีคลังก็คืออาคมบอกว่าเฮ้ยคุณอาคมเราถือหุ้นอยู่เกิน 50% เรามีสิทธิ์ส่วนใหญ่ใช่ไหมกรรมการก็เป็นของเราใช่ไหมเรียกประธานกรรมการมาแล้วบอกนี่เป็นมติของรัฐบาลซึ่งเป็นเจ้าของปตท.ให้แถลงต่อตลาดหลักทรัพย์ว่ากำไร 400,000 ล้านบาทปตท.จะเก็บเงินกำไรบางส่วนเอาไว้สำหรับการลงทุนปี 2566 กำไรส่วนที่เหลือปตท.จะปันผลแค่ 10% อีก 90% ของกำไรที่เหลือมาปตท.จะประกาศรัฐบาลจะประกาศให้ปตท.เอากำไรที่เหลืออยู่ประมาณ2เกือบ3แสนล้านหลังจากหักโน่นหักนี้แล้วเอามาคืนให้ประชาชนลดราคาน้ำมันให้ทุกจุดท่านผู้ชมว่าทำได้ไหมทำได้ทำไมทำไม่ได้คนก็บอกว่าปตท.อยู่ในหลักทรัพย์เอ้าก็เราก็ใช้กรรมการเป็นคนตัดสินใจไงก็ประชุมผู้ถือหุ้นและกรรมการก็ยกมือว่ากรรมการมีมติว่าปันผลแค่ 10% เอามีคนค้านใช่ไหมเอาค้านกันลงคะแนนเสียงกันยกขึ้นมารัฐบาลก็ชนะใช่ไหมใช่ท่านผู้ชมหักออกปีหน้าปตท.มีการลงทุนที่กำหนดเอาไว้เรียบร้อยแล้วแสนล้านบาทก็หักออกจาก4แสนล้านปตท.มีกำไรสะสมอยู่แสนกว่าล้านบาทใช้กำไรสะสมที่มีอยู่แสนกว่าล้านบาทเอาเป็นเงินลงทุนในปีหน้าได้ส่วนกำไรเน็ต4แสนล้านบาทเอามาปันผลให้ประชาชนในรูปแบบของการลดราคาน้ำมันลดกำไรของปตท.ออกมาทำไมจะทำไม่ได้ทำได้คนก็จะบอกว่าไงไหมท่านผู้ชมบอกเฮ้ยปตท.แต่หลักทรัพย์คนจะไม่มีความเชื่อมั่นในการลงทุนในประเทศไทยคุณเข้าใจอะไรผิดป่ะถ้าคุณไม่เชื่อมั่นปตท.คุณก็ไม่ต้องซื้อหุ้นปตท.คุณก็เทหุ้นปตท.ขายสิแต่บริษัทอื่นที่รัฐบาลไม่ได้เป็นเจ้าของเขาจะปันผล 70% 60% 50% คุณก็ไปซื้อหุ้นพวกนั้นสิคุณไปซื้อหุ้น Gulf Energy คุณไปซื้อหุ้นบริษัทโน้นบริษัทนี้แต่ปตท.ถ้าคุณบอกว่าปตท.จากนี้ไปเป็นนโยบายรัฐบาลว่ากำไรออกมาเท่าไหร่จะปันผลแค่ 10% อีก 90% ของกำไรจะออกมาชดเชยค่าน้ำมันที่แพงเพื่อให้ต้นทุนในการใช้ชีวิตของประชาชนคนไทยทั่วประเทศไทยดีขึ้นถูกขึ้นถ้านักลงทุนไม่พอใจก็แสดงความไม่เชื่อมั่นในด้วยการขายหุ้นทิ้งหุ้นปตท.ประมาณ30กว่าบาทขายทิ้งไปเลยเหลือ20กว่าบาทท่านนายกท่านบอกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคลังให้ตั้งกองทุนซื้อหุ้นปตท.คืนก็ซื้อคืนมาดิซื้อคืนมาเรื่อยๆจนทั้งถือประมาณ 70-80% แล้วก็ยื่นต่อตลาดทรัพย์ว่าจะขอเอาออกจากตลาดหลักทรัพย์ซื้อหุ้นที่เหลือคืนมาหมดปตท.ก็กลับมาเป็นของคนไทยเน้นเรื่องน้ำมันเน้นเรื่องแก๊สอะไรที่ไม่เกี่ยวกับน้ำมันเกี่ยวแก๊สไม่ว่าจะเป็น OR ขายทิ้งหมดหุ้นปตท.ที่ถือไว้ก็ขายทิ้งไปขายทิ้งไม่หมดเลยคนที่ต้องการจะซื้อหุ้นปตท.ที่ถืออยู่ในบริษัทเล็กบริษัทน้อยนั้นเยอะมากต่างชาติก็ต้องการซื้อคุณซื้อไปเลยแล้วคุณไม่ได้อยู่ในร่มของผู้ถือหุ้นใหญ่คือรัฐบาลไทยคุณจะไปโขกนะครับคุณจะขายกาแฟอเมซอนถ้วยละ120 บาทก็เรื่องคุณคุณจะกำไรอีกเท่าไหร่ก็เรื่องคุณแต่ปตท.จะต้องเป็นของประชาชนคนไทยต้องเป็นของรัฐนี่คือวิธีการใช้การตลาดใช้หลักตลาดหลักทรัพย์เข้ามาทำไมจะทำไม่ได้ล่ะท่านนายกท่านอย่ามาอ้างเลยว่าประชาคนไทยมันทำไม่ได้ทำไมจะทำไม่ได้ก็รัฐบาลไทยแม่งถือหุ้นเป็นเจ้าของปตท.ทำไมทำไม่ได้ท่านนายกที่ทำไม่ได้เพราะท่านนายกมีผลประโยชน์ใช่ไหมท่านนายกมีคนรอบตัวใช่ไหมที่ได้ประโยชน์จากหุ้นปตท.ที่ได้ประโยชน์จากปตท.ในหลายๆเรื่องใช่ไหมใช่นักการเมืองทั้งหลายพวกคุณขี้ขลาดตาขาวคุณฟังผมพูดท่านผู้ชมครับเลือกตั้งครั้งนี้ถ้ารัฐบาลพรรคการเมืองไหนประกาศจะเอาปตท.กลับมาเป็นของประเทศไทยด้วยวิธีการที่ผมบอกท่านผู้ชมให้เลือกพรรคการเมืองนั่นเลยพลังประชารัฐไม่ประกาศแบบนี้ก็ไม่ต้องเลือกพลังประชารัฐภูมิใจไทยไม่ประกาศแบบนี้ไม่ต้องเลือกภูมิใจไทยเพื่อไทยไม่ประกาศแบบนี้ก็ไม่ต้องเลือกเพื่อไทยพรรคไหนถ้าประกาศแบบนี้ให้เลือกพรรคนั้นไปเลยท่านผู้ชมครับท่านนักการเมืองครับถึงเวลาหรือยังที่คุณจะต้องแสดงความกล้าหาญคุณเลิกขี้ขลาดตาขาวได้แล้วสสบางคนซ่านักออกหิวแสงออกมา ทำเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องไปยุ่งเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องระดับชาติเลยแม้แต่นิดเดียวไปเรื่องยุ่งเรื่องฆาตกรรมเรื่องโน้นเรื่องนี้พวกคุณหยุดซ่าทีได้ไหมกลับมาจับประเด็นที่ประชาชนคนไทยทั้งประเทศเขาเดือดร้อนถ้าคุณเฉลี่ยเอาเงินปันผลเนี่ยที่คุณเหลืออยู่หลายแสนล้านเนี่ยรัฐบาลจะได้มีเงินเหลือเอาเงินนี้มาใส่ในกองทุนน้ำมันซึ่งติดลบอยู่แสนกว่าล้านกองทุนน้ำมันก็จะมีบวกขึ้นมาเลยก็เอากองทุนน้ำมันนี่มาสนับสนุนราคาน้ำมันและแก๊สที่แพงขึ้นใครได้ประโยชน์ท่านผู้ชมประชาชนทั่วไปได้ประโยชน์แม่ค้าขายกล้วยแขกได้ประโยชน์คนขับแท็กซี่ได้ประโยชน์คนขับรถบรรทุกขนส่งสินค้าได้ประโยชน์คนทำอาหารได้ประโยชน์เพราะว่าสินค้าปลาหมูไก่ผักที่ต้องใช้รถขนส่งขนมาเนื่องจากน้ำมันมันลงราคาสินค้าก็ลงตามแล้วในที่สุดใครได้ประโยชน์ก็คือประชาชนคนไทยทั้งประเทศได้ประโยชน์ท่านนายกผมนี่ไม่เคยเชื่อท่านเลยสักเรื่องเพราะผมรู้ทันท่านทุกเรื่องและผมก็เชื่อว่าที่ผมพูดไปนี่ท่านก็ไม่ทำถ้าท่านไม่ทำท่านหยุดพูดได้แล้วนะว่าท่านทำเพื่อประเทศชาติท่านไม่ได้ทำเพื่อประเทศชาติหรอกท่านทำเพื่อในทุนท่านผู้ชมครับชัดเจนไหมแค่นั้นเองครับท่านผู้ชมเอาที่ผมพูดเนี่ยไปคิดไม่ต้องไปกังวลบอกนักลงทุนเขาจะไม่เชื่อมั่นประเทศไทยมันไม่เกี่ยวเขาจะไม่เชื่อมั่นในปตท.เขาขายหุ้นปตท.ทิ้งไปสิแต่มันยังมีหุ้นอีกหลายบริษัทซึ่งประเทศไทยไม่ได้เป็นเจ้าของรัฐบาลไม่ได้เป็นเจ้าของผลประกอบการดีกำไรดีปันผลดีคุณก็ไปซื้อหุ้นทิ้งเนี่ยแต่หุ้นปตท.ก็จะบอกเฮ้ยเมืองไทยตลาดทรัพย์ดีแต่หุ้นปตท.อย่าไปซื้อนะเพราะรัฐบาลมันให้ปันผลน้อยขายทิ้งก็ตั้งกองทุนกว้านซื้อหุ้นราคาถูกคืนมาและในที่สุดปตท.ก็จะกลับมาเป็นของประชาชนไทยดีที่สุดถึงแม้น้ำมันจะแพงแต่ถ้ากำไรทุกเม็ดทุกบาททุกสตางค์มัน
เราต้องการสิทธิของเรา เราต้องการให้คุณคิดเราอย่างที่คนเขาคิดกัน แต่ไม่ได้คิดการดูถูก พี่น้องที่เราถลายอย่างที่ผมบอกว่า กลั่นในไทย 100% แต่ไปคิดราคากลั่นที่สิงคโปร์คิดค่าเรือขนส่งอีก คิดสารพัดคิด แก๊สขุดในประเทศไทยไปสมมุติว่าเอามาจากซาอุ ไอ้ความอัปรีจันไรแบบนี้พี่น้องที่รักทั้งหลาย ทำให้ผมต้องตัดสินใจอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด หลายคนถามว่าทำไมไม่อย่างนั้นทำไมไม่อย่างนี้ ผมบอกว่าผมเดินแนวทางการต่อสู้กันมาตั้งแต่วัยเด็ก ผมปรารถนาให้บ้านเมืองนี้มันรอด ในช่วงเวลาที่มันมีอยู่ ไม่รู้วันไหนมันจะจับไปขังอีก แต่บอกกับพี่น้องว่า ผมต้องขอแรงขอความร่วมมือไปยังพี่น้องคนไทยทั้งชาติ พี่น้องเกลียดผมได้ แต่พี่น้องอย่าเกลียดประเทศไทย พี่น้องไม่พอใจสารพัดได้ แต่สิ่งสำคัญที่สุด พี่น้องต้องพาให้ประเทศนี้ มันได้รอดพ้นจากพื้นที่สงคราม พี่น้องต้องร่วมมือกัน ในการทวงพลังงาน ให้เป็นของประชาชน ทั้งน้ำมันแก๊สไฟฟ้า ถ้าตราบใดไม่เป็นของประชาชน เราก็จะซื้อน้ำมันแพงอย่างนี้ มันจะคิดดีคิดราคาสิงคโปร์ ถ้าวันหน้ามันไปคิดราคาที่แอฟริกามันไม่หนักกว่านี้ มึงอยากคิดอะไรก็คิด ผมจึงบอกว่าวันนี้เราต้องคิดอย่างเดียวเท่านั้น คือต้องจัดการให้ประเทศนี้ ได้รับความเป็นธรรมและยุติธรรมมากที่สุด ไม่มีใครเปลี่ยนโชคชะตาที่เลวร้ายอันนี้ได้ นอกจากพวกเราประชาชน เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณดูถูกเรา วันนี้เราจะเปลี่ยนสมัย คุณคิดจะลดราคาต้มเราต้มมาต้มมาต้มไป ใครจะอภิปรายคุณคุณก็ปิดปากปิดปาก ผมจึงบอกว่าวันนี้ เราคิดสิ่งที่ใหญ่กว่า ถ้าเราเอาทุกสิ่งทุกอย่าง ที่มันปล้นเราไป ให้กลับคืนมาเป็นสมบัติของประชาชนไม่ได้ ประเทศนี้คนรุ่นลูกรุ่นหลานเรามันจะอยู่ด้วยความยากลำบากที่สุด พี่น้องที่เราทั้งหลาย ผมบอกว่านี่เป็นสงครามในชีวิตเรา เราจะส่งสภาพบ้านเมืองแบบนี้ ให้กับคนรุ่นลูกรุ่นหลานเรา หรือเราจัดการให้แผ่นดินนี้มันทำในสิ่งที่ถูกต้องเอาวันที่ดีที่สุดส่งให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานเราไม่ใช่นะครับพี่น้องที่เราทั้งหลาย ผมขอแรงเป็นประการสุดท้ายก็คือว่าการต่อสู้เรื่องพลังงาน ไม่มีวันที่จะสิ้นสุด จนกระทั่ง เราจะทวงคืนเป็นของประชาชน พี่น้องที่ต่อสู้เรื่องการเอารัดเอาเปรียบเรื่องทรัพยากรทุกชนิด ในวันข้างหน้า เราต้องมาหลอมรวมร่วม ด้วยกัน บ้านเมืองนี้ แยกกันสู้ไม่มีวันชนะ รวมกันสู้ดิมันชนะ ผมเคยบอกว่าสามัคคีเร็วก็ชนะเร็ว แตกสามัคคีไม่มีโอกาสชนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับพี่น้องที่รักทั้งหลาย ประวัติศาสตร์การต่อสู้ของพวกเราแต่ละฝ่าย ไม่มีใครเปลี่ยนแปลงได้ ในการต่อสู้ไม่มีวินาทีไหนที่จะทรยศ เจ็บ แต่ด้วยความรักชาติบ้านเมือง เรื่องของตัวเองเล็กที่สุด วันนี้ผมจึงบอกกับพี่น้องว่า กิจกรรมต่อไปอย่างไรนั้น เราจะแถลงให้ทราบกันตามลำดับ เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ไปเตรียมการรอบ ตั้งแต่ทำเนียบรัฐบาล เตรียมรถเตรียมไรสารพัด นี่ห่วยแตกที่สุด เพราะถ้าจะไปทำเนียบ จะไม่มาลานคนเมือง ถ้ามาลานคนเมือง จะไม่ไปทำเนียบ แต่ว่าไม่ใช่จะไม่ไปทำเนียบ เพราะวันอังคารนี้10 โมงเราก็ไปทำเนียบเหมือนเดิมครับพี่น้องที่รักทั้งหลาย ไปทวงสิ่งที่ยังไม่ได้ อะไรที่มันไม่ถูกต้อง ก็ต้องทวง ถามว่า แล้วพลเอกประยุทธ์จะยังไง ผมบอกกับพี่น้องว่า ให้ดูหน้าพลเอกประยุทธ์เอาไว้ ผมเคยเห็นหน้าผู้นำหลายๆคน ผู้นำบางคนเนี่ยนะครับ อย่าว่าแต่เก็บเสื้อผ้าเลยใส่กางเกงในยังไม่ทันเลยก็ถึงกันแล้วกัน ไล่ก็ไม่ออก อยู่ให้ตายซากกันแบบนี้ วันก่อนไปพูดที่เชียงใหม่พูดเป็นปรัชญา ว่า ให้ประเทศคนไทยช่วยเข็นรถหน่อยช่วยกัน ผมก็เลยชวนว่า พี่น้องคนไทย ทุกคนลงมาจากรถ ให้ประยุทธ์อยู่ในรถคนเดียว แล้วเราก็ช่วยกันเข็น ประยุทธ์กำลังหันหน้าหันพวงมาลัยลงเหว ช่วยออกแรงกันหน่อยเดี๋ยวมันก็จบแล้วพี่น้องที่รักทั้งหลาย วันนี้เนี่ยนะครับ ถ้าพลเอกประยุทธ์เป็นคนที่ใช้ได้ ไม่ต้องคิดอะไรมากคิดแบบผู้ว่าชัชชาติเนี่ย เอาปลูกต้นไม้เอา จังหวัดละล้านต้นต่อปีเอาล้านต้นต่อปี หรือว่าทั้งประเทศไทยวางเป้าปีละ100 ล้านต้น ป่านนี้เนี่ยได้800 ล้านต้นเนี่ยนะ แต่ประยุทธ์ไม่คิดอะไร หรือว่าบอกว่าต่อไปนี้ทุกโรงเรียนต้องสอนภาษาจีนภาษาอังกฤษ8 ปีนี่เด็กพูดภาษาอังกฤษพูดภาษาจีนได้ แต่ประยุทธ์ไม่คิดอะไร เพราะฉะนั้นผมเรียนกับพี่น้องว่า ประเทศนี้เราเสียโอกาสเสียเปล่ามาแล้ว8 ปี วันนี้เนี่ยนะครับผมยังบอกกับพี่น้องว่า คนไทยจะได้เข็ดขี้เข็ดเยี่ยวกันด้วยที บ้านเมืองนี้ไม่มีใครจัดการให้พี่น้องได้หรอก นอกจากพี่น้องลุกขึ้นมาจัดการเองจำไว้ในใจครับพี่น้องหลาย ผมจึงบอกกับพี่น้องว่า วันนี้ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้น เราอาจจะนั่งฟังการเมืองกันไม่ได้ตลอดรอดฟังเหมือนกับช่วงขณะการชุมนุม เพราะมันห่างเหินกันไปนาน แต่ไม่กี่วันเดี๋ยวก็ชิน แล้วถามว่าประยุทธ์ไปเมื่อไหร่ ไล่มันมากๆก็บอกว่าใจเย็นๆนั้นไม่ต้องออกอยู่แบบนี้ อยู่ให้ประเทศชิบหายกว่านี้ ผมบอกกับพี่น้องเลยว่า ต่างคนต่างก็รู้ชะตากรรมกันอยู่แล้ว ว่ามันไปกันไม่ได้ แต่ว่าท้ายที่สุด ถ้าประชาชน เรายังคิดแบ่งแยก คิดเพียงแค่ความรู้สึกส่วนตัว เราก็จะได้นายกแบบประยุทธ์8 ปีแล้วก็คิดจะอยู่ต่อ นี่รองนายกวิษณุ บอกว่าใครสงสัยเรื่อง8 ปีให้ไปยื่น นี่คิดว่าตกเบ็ดนะคนจะติดเบ็ดนะผมเตือนไว้ก่อนนะครับแต่ละฝ่ายบรรดานักร้องทั้งหลายเนี่ย เหตุที่เขายั่วเพื่ออะไรครับ จะได้อ่านคำวินิจฉัยก่อนวันที่23 สิงหาไง ว่าเป็นได้ต่อแต่ถ้าไม่มีใครไปยื่น ครบ23 สิงหา จะต้องยุติการปฏิบัติหน้าที่โดยปริยาย เพราะรัฐธรรมนูญมาตรา158บวก264เขียนไว้ชัดเจน แต่ว่าถ้าใครไปติดเบ็ดไปยื่นก่อน ก็แน่นอนว่าจะรอด เพราะฉะนั้นบอกบรรดานักร้องทั้งหลาย ก่อน23 สิงหาอย่าไปเสงอะโง่ตามที่วิษณุเขาตกเบ็ดเอาไว้ พี่น้องที่เราทั้งหลาย วันนี้พวกผมทุกคน ต้องขอบคุณผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ที่ชื่อชัชชาติสิทธิพันธ์ ขอบคุณผู้อำนวยการเขตพระนคร ขอบคุณเจ้าหน้าที่เขตพระนคร ทุกท่าน ขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ดูแลสถานที่ ในตลอด8 ปีนี้ เราไม่เคยชุมนุมกันโดยสงบ
ผมจะไม่รักษาระดับราคาน้ำมันด้วยเงินแบบนี้
ค่ะ
เพราะ เป็นภาระของประเทศและเป็นหนี้ สาธารณะด้วย
ค่ะ
อืม
ผมจะรักษาระดับราคาน้ำมันด้วยน้ำมัน
ยังไงคะท่าน
อืมนะ
นะครับ น้ำมันก็ต้องรักษาด้วยน้ำมัน
อืม
ขาดทุนชดเชยกันด้วยน้ำมัน นะครับ
เพราะว่าเราก็ต้องมีน้ำมันเป็นของตัวเองมา
ครับ
นะก็เนี่ยอย่า
ซึ่งวันนี้ไม่มี
ไม่มีฮะ
เราต้องวางระบบให้เราต้องมีขึ้นมา
ค่ะ
อย่างปตทอย่างเงี้ยท่านว่า เราทำยังไงให้เขากลับมาเป็นของรัฐ100%ได้ไหม
ทำได้ไหมคะท่าน
ถ้าบริหารจัดการเรื่องพลังงานอะไรอย่างเงี้ยพอจะทำได้ไหมครับ
คือถ้าถามว่าทำได้ไหมทำได้
ครับ
แต่ถามว่าคิดว่าปัญหาคืออยู่ตรงไหน
ค่ะ
อืม
ผมคิดว่าปัญหาของปตทเนี่ยวันนี้นะ
ครับ
มันไม่ใช่ว่ามาเป็นของรัฐหรือไม่เป็นของรัฐปัญหาของปตทก็คือวันนี้ เขาได้สิทธิประโยชน์หลายเรื่องในฐานะอ้างความเป็นรัฐ
ค่ะ
อืม
นึกออกไหมครับก็เลยทำให้เขาเนี่ยมีสิทธิประโยชน์หลายเรื่องในเหนือกับบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เหมือนคนอื่น
ครับ อ่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นกิจการต่างๆของเขาว่ามันใหญ่
า
<laughs> สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว V6 News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็เป็นเรื่องทักษิณอีกแหละ นะประเด็นทักษิณนี่เขาสร้างข่าวทุกๆวันเลย นะเรื่องของทักษิณเป็นยังไง เกี่ยวข้องยังไงและมีกระบวนการอย่างไรนะครับทักษิณก็ไปหาเสียงนะปราศัยหาเสียงในฝั่งภาคอีสาน นะครับเพื่อที่จะอะไรนะฮะวางคนของตัวเองเข้าสู่องค์การบริหารส่วนจังหวัดเพื่อปูทางเข้าสู่การเลือกตั้งใหญ่ ที่จะเกิดขึ้น ไปย้อนดูว่าตั้งแต่ปี 2545 ทักษิณพูดแบบนี้ตั้งแต่สมัยไทยรักไทย นะ สมัครสุนทรเวช นะ พรรคพลังประชาชน ก็ของทักษิณ นะ สมชายวงศ์สวัสดิ์ นะพี่เขยน้องเขยทักษิณดิ น้องพี่เขยทักษิณ นะที่เป็นนายกรัฐมนตรี ก็พูดทำนองนี้ ยิ่งลักษณ์ก็ทำนองนี้ มาอุ๊งอิ๊งก็เหมือนกัน นะ จะลดค่าน้ำจะลดค่าไฟ จะลดค่าแก๊ส ผมเรียนหุ้นส่วนนะ เวลาลดของนักการเมืองเขาไม่ได้เอาเงินของเขานะฮะเขาเงินของพวกเรา นะ การที่เขาแจกเงิน การที่เขาลดค่าน้ำค่าไฟเนี่ย เขาไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุฮะ เขาเอาเงินภาษีของพวกเราเนี่ยไปอุดและให้มันถูกลงชั่วคราวและให้มันเกิดหนี้ที่เรียกว่าหนี้สาธารณะเพิ่มมากขึ้น น้ำมัน ก็มีกองทุนที่ว่ากองทุนน้ำมันขึ้นมา ก็ทำให้กองทุนน้ำมันนั้นมีหนี้เพิ่มมากขึ้นเพิ่มมากขึ้น ที่ผ่านมาการลดราคาน้ำมันมีกองทุนน้ำมันเริ่มต้นตั้งแต่เมื่อไหร่จำไม่ผิดก็สมัยคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นต้นมาไม่ใช่รัฐบาลทักษิณ นะก็มีกองทุนน้ำมันขึ้นมา เริ่มต้นตั้งแต่สมัยพลเอกชวลิตยงใจยุทธราคาน้ำมันลอยตัวขึ้นมานะ พอลอยตัวขึ้นมาเสร็จ ราคาแก๊ส นะครับนอกจากราคาแก๊สราคาน้ำมัน ก็ส่งผลถึงราคา สินค้าอื่นๆก็ลอยไปด้วย สินค้าก็เลยแพงตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ตั้งแต่ยุคไครซิสหรือฟองสบู่แตกเกิดขึ้น นะครับเรื่องของราคาน้ำมันเรื่องของราคาแก๊ส เป็นทางแก้ไขปัญหาไหมที่เขาพูดเนี่ย ไม่ได้แก้ไขปัญหา นะคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของไฟฟ้า เฮ้รู้สึกไปตีกอล์ฟกับทักษิณมาหมาดๆเจ้าพ่อใหญ่ที่ มีกำไรมหาศาล นะฮะจากการขายไฟฟ้าเนี่ย นะครับเรื่องของน้ำมัน ที่แพงขึ้นเอ๊ะแปลกนะจริงหรือเปล่า ที่พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยเคยไปร้องเรียนว่าทักษิณมีการขายปตท.ขึ้นมาคือต้นเหตุราคาน้ำมันที่พุ่งสูงขึ้น จากของรัฐกลายเป็นของเอกชนกับรัฐร่วมกันกลายเป็นรัฐวิสาหกิจ ก็เพราะทักษิณไม่ใช่เหรอ นะครับ แล้วก็เรื่องของไฟฟ้าที่พุ่งสูงขึ้นก็ยิ่งลักษณ์ไม่ใช่หรอ ที่ไปทำสัญญา นะฮะให้เอกชนเข้ามาถือครอง ขายไฟฟ้าให้กับประเทศไทยเพิ่มมากขึ้นจนเกินปริมาณที่ต้องการแต่ต้องจ่ายเงินมากขึ้น อย่างไม่จำเป็น สิ่งเหล่านี้คงเป็นคำตอบนะ คงเป็นคำตอบว่าใครเองที่ทำให้ไฟฟ้า ใครเองที่ทำให้ราคาน้ำมัน ใครเองที่ทำให้ราคาก๊าซเนี่ย นะพุ่งสูงขึ้น นะครับสุดท้ายย้อนไปย้อนมาก็ กลายเป็น ทักษิณคนใกล้ชิดทักษิณทั้งนั้นที่เข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ เห็นชัดๆก็คือเรื่องของการขายปตท.นะครับจากราคาน้ำมันสมัยยุคคุณชวนหลีกภัยอยู่ที่ เบนซินลิตร10 บาท ตอนนี้ เบนซินลิตร46 บาทเข้าไปแล้ว ตอนนั้นดีเซล7 บาท ตอนนี้ดีเซล32 บาท นะครับอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของตลาดโลกด้วย เกี่ยวข้องกับ เรื่องของ การจัดการภายในด้วย นะครับซึ่งทักษิณพูดในการปราเสียงหาเสียงไว้บอกว่าเนี่ยราคาจะไปเทียบราคาสิงคโปร์ได้ไหมจงลดทันที จากวันนั้นจนถึงวันนี้ราคาน้ำมันก็ไม่ลด นะครับที่เขาไปปราศัยก่อนหน้านั้นนะ วันนี้ก็ไม่ลดเหมือนเดิมนะก็เป็นการปราศัยของเขา และสุดท้ายไปไปมานะฮะปัญหาที่เกิดขึ้นก็ทำให้คนเห็นชัดว่าเรื่องของไฟฟ้าเรื่องของน้ำมัน เรื่องของน้ำประปา นะฮะสุดท้ายที่ราคาสูงปัจจุบัน ต้นเหตุ อาจจะเป็นทักษิณก็ได้ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านปกเมืองคุ้มเยา เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป
ลูกหลานเหลนโลนภายหน้า จะต้องมีพระสุธาอาศัย
อนาคตจะต้องมีประเทศไทย มิยอมให้ผู้ใดมาทำลาย ถึงถูกฆ่า
ล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหาย
สู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตายถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู
บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อย่าทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเยา
เสียเลือดเสียเนื้อไม่ใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป
ลูกหลานเหลนโลนภายหน้า จะต้องมีพระสุธาอาศัย
อนาคตจะต้องมีประเทศไทย มิยอมให้ผู้ใดมาทำลาย
ถึงขู่ฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหายสู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตายถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู
บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อย่าทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว